ไปครับทุกคนต่อเนื่องกันเลยอยู่ที่แปลงเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ดันปรับพื้นที่นะครับแปลงนี้ ใช้ด้านหน้านะครับในการปรับ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ ลงผานเจ็ดต่อเลย แปลงตรงนี้ดินนี่ ถือว่า สวยงามเลยนะครับ ดันปรับพื้นที่ก็คือจากที่สูงนะครับลงมาให้มันกลบ ที่ต่ำนะครับเวลาหน้าฝนนี่ น้ำจะไหลลงมากองอยู่ที่ต่ำ หมดเลยนะครับก็เลยต้องใช้ด้านหน้านะครับปรับจากที่สูงลงมาเพื่อให้ได้ระดับ มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ ลงผานเจ็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็หลายขั้นตอนอยู่พอดี ลงผานเจ็ดต่อเลย ดินถือว่า โอเคเลยนะครับ สวยงามเลย ปลูกมันนะครับแปลงนี้เหมือนเดิมเหลือที่2 ไร่ ปรับเสร็จก็ลงไถต่อ เท่ากับว่าแปลงนี้นะครับ ลงทำงาน3 รอบ ก็คือรอบแรกก็ลงผานเจ็ดเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็รอบ2ได้ดันหน้านะครับ ปรับพื้นที่ที่สูงดันลงสู่ที่ต่ำนะครับแล้วก็ลงผานเจ็ดซ้ำอีกรอบหนึ่ง หลังจากนี้ก็ยกล่อง ปลูกมันสำปะหลังได้เลยนะครับ ทุกๆปีนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะฉ่ำไปด้วยน้ำเลยนะครับ ปลูกมันนี่ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนจะเป็น แอ่งรับน้ำนะครับ อ๋อ บอกว่าไม่เข้านะครับเข้าก็ไม่เยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ดันหน้าในการดันนะครับดันดิน ทำให้ดินข้างล่างนี่แข็ง เข้าก็ไม่เยอะ เดี๋ยวลองดูนะ แต่จริงก็โอเคนะครับระดับนี้ เข้าได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ นี่นะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าก็โอ้ครึ้ม มาตลอดเลยนะครับ ใครที่มีแปลงว่างๆอยู่ตอนนี้เริ่มลงไถแล้วครับเพื่อที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ พอเข้าอยู่นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้พาทุกคนมาดู การปรับพื้นที่นะครับ ในพื้นที่แปลงนี้ก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลัง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ